สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ยายเข้าครัวอีกตามเคยเนาะเป็นกิจวัตรประจำวันของยายเลยนำเสนออาหารวันนี้ อาหารง่ายๆยายดัดแปลงเองเนาะ วันนี้ยายจะมาทำ กระเพราหมูไข่เจียวนะทุกคนเราไปเตรียมของกันเลยค่ะ เราก็มาเตรียมอุปกรณ์ได้เลยนะคะทุกคนมีหมูบดนะคะใครจะเอาไก่บดก็ได้นะคะดัดแปลงได้แล้วก็มีพริกกระเทียมปั่นนะคะยายปั่นเอาเนาะง่ายดีแล้วก็ไข่6ฟองหรือว่าใครจะเอากี่ฟองก็ได้แล้วแต่ชอบเลยนะแล้วก็กะเพรานะคะทุกคนแล้วก็มีซีอิ๊วขาวแล้วก็น้ำมันหอยนะคะเราไปทำกันเลยค่ะ ตอนนี้เรารอให้น้ำมันร้อนเราก็มาผสมส่วนผสมกันเนาะทุกคนเนาะ ทุกคน แล้วยายก็ใส่หมูลงไป ใส่ซีอิ๊วขาวลงไป ไม่ต้องเยอะนะทุกคนเดี๋ยวมันจะเค็มมันก็จะตัดยากเนาะ ก็ ซอสภูเขา ทำแบบง่ายๆเนาะ เราไม่ทำเค็มมากเรากินเอง แล้วก็ใส่พริกลงไปนะคะ เสียงดังนิดนึงก๊อกก๊อกแก๊กแก๊ก แล้วก็ใส่ใบกะเพราลงไปนะคะ แค่ตะล่อมตะล่อมก็พอไม่ต้องคนมาก พอได้แล้วเนาะเราก็มารอกระทะร้อนนะทุกคนอันนี้เราก็แค่ ตะล่อมตะล่อมก็พอ หอมกะเพรามากเลยทุกคนเมนูนี้ยาย ทำกินบ่อยมากเลยเพราะมันอร่อยแล้วก็ง่าย ทีนี้ก็ได้เวลาแล้วนะทุกคนค่อยๆเทลงไปนะทุกคน แล้วก็เกลี่ยเกลี่ยไปเลยนะทุกคน ก็จะเป็นไข่ม้วนแล้ว อันนี้ยายพลิกมาอีกด้านหนึ่งแล้วนะคะ ทุกคนสีเริ่มสวยแล้ว แต่ว่าเราต้องใจเย็นๆนะคะ ให้หมูข้างในสุกนะคะ ทุกคน กะเพราหมูไข่เจียวของยายก็เสร็จแล้วนะคะ ทุกคนกะเพราหมูไข่เจียวบรรลือโลก ถ้าชอบคลิปยายกดไลค์กดแชร์กดให้กำลังใจยายด้วยนะคะ ยายจะได้ทำคลิปต่อๆไปนะคะ